หมดปัญหาเวลาจะซื้อขายรหัสแล้วโดนโกง ไปร้านอื่นก็แพง ต้องเพจนี้เลยแอดมินฟองฟองช็อปเพจซื้อขาย ID เกมที่มีคุณภาพที่สุดในตอนนี้ เริ่มต้น ID ที่ 100 บาท แอดมินสุภาพอัปเดต ID ใหม่ทุกวันไม่โกง ได้ ID พร้อมเล่น มีทีมงานเพื่อให้ความรู้ในการเลือกซื้อ ID ทักเลยแอดมินฟองฟองช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ก็คลิปนี้เป็นการ 1-1 อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับเราจะมา 1-1 กับ Zill เม็ดส้มนั่นเองนะครับ ก็เป็น Zill แข็งแกร่งที่ผมเคยกดเจอในโหมด COV นะครับเขาก็ทักผมมาครับว่าอยาก 1-1 ด้วยนะครับผม โอเค ผมจะเอาเป็น Flicker ไปนะครับ ส่วน Zill เนี่ยเอาเป็น Execute ไปนะครับผม ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มนะครับ ฝาก เพื่อนๆกด ไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม <coughs> ก็กดในเกมนี้นะครับ ใครได้ 5 ตัวก่อนชนะเลยนะครับ แล้วก็ของเนี่ยออกได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มียกเว้นนะครับ ออกของได้ตามปกติเลยนะครับผม ก็ทางด้าน Zill นะครับ เขาอยากเจอ Thorne นะครับ ผมก็เลย เล่น Thorne นะครับ ตอนแรกก็จะเอาเอรันดอร์ไปเจอด้วยนะครับ แต่ Zill เขาขอว่าอยากเจอ Thorne นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มเกมมานะครับ ผมจะ เน้นไปที่ creep ก่อนนะครับผม ใช้ฟ้า 3 เม็ดเลยนะ มันกระจายแรงมากนะครับ เราก็ต้องรอเล่นตอนมีของกันเวทอะไรอย่างนี้ก่อนนะ ผมขึ้นรองเท้ากันซีซีนะครับ คือผมขึ้นของโลม เผลอกดซื้อของโลมมานะครับจริงไม่ได้ตั้งใจซื้อนะครับ แต่ก็ไม่อยากขายนะครับ ก็แรงมากนะครับ เพราะกระสุนสีฟ้าเนี่ย ถ้าอยู่ครบ4ถ้าอยู่รวมกันนะ4ตัวจะ damage 200% นะครับ damage กายภาพนะ ทำให้เคลียร์ wave ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้เราได้ตังค์ไวขึ้นอีกนะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราได้กันเวทนะครับ เราจะสู้ Zill ได้แล้วนะครับ ต่อไปผมจะ น่าจะขึ้นเป็น ดาบไหมเนี่ย เขาเรียกดาบอะไร ดาบกันเวทนะครับ นี่ยูริเอล ยูริเอล ก็จะได้เกาะเวทด้วยนะครับผม โอ้เขาเข้ามาดีใจเลย มาสิ มาสิ เขาได้คิวนะ ถอยก่อน ถอยก่อน ก็ Zill นะครับ ถ้าได้กันเวทจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะ นี่งานตีไปหนึ่งที แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะเขามี Execute นะ อาจจะแบบโดน Execute ตายได้นะครับ คอมโบ Zill ก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะ อโพคาลิป เอาจริงของพวกของเวทเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่ามันใช้อะไรได้มั่งนะครับ เล่นแต่ carry นะ เดี๋ยวต้องไปลองศึกษาดูนะครับ ของกันเวทแต่ละชิ้นทำอะไรได้มั่งนะ นี้ผมไม่รู้จริงๆนะ โอ้โห ผิวจัดอะ คอมโบเข้าออกนะ เดี๋ยวรอได้ของก่อนนะครับ เราจะเล่นได้นะครับ ตอนนี้ให้เขาคุมพุ่มคุมอะไรก่อนนะ เพราะทอนเนี่ยมันต้นเกมสู้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปผมจะขึ้นทอยนะครับผม ตอนนี้เราต้องขึ้นกันเวทมาสัก3ชิ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยไปขึ้น damage นะครับ โอ้โห มาสิ มาสิ เฮ้ย เขาก็อยากฆ่าผมแหละแต่ไม่ตายนะ ผมยืนในป้อมนะครับ ถ้าเขาไม่รีบออกเนี่ย ป้อมตีตายได้เลยนะ โอเค ได้ฮิวแล้วนะ น่าจะอยู่ในพุ่มอะครับ อ๋อ อยู่บ้าน ตีบ้านเลยละกัน จึ๊บ ตีหนึ่งที สไลด์ ยิง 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 อันติ ตูม อันนี้ก็ตัดมาตอนที่ผมเลือดเต็มนะครับ น่าจะสู้ได้ ฟิกเกอร์ไปหนึ่งที ยิงไป อันติ ตาย โอ้โห ไม่ตาย รอดเฉย เมื่อกี้แบบไม่น่ารอดได้ไงนะ เมื่อกี้แบบเลือดไม่น่ารอดได้นะครับ โอเค ผมได้โอมิอาร์มมาแล้วครับ ได้ทอยแล้วก็มาขึ้นโอมิอาร์มนะครับ ได้ทั้งเลือดแล้วก็ความเร็วโจมตีอีกนะครับผม ทำให้ทอนเนี่ยถึกขึ้นนะครับ <laughs> เขาฟันแทบไม่เข้าเลยนะ ต่อไปจะขึ้นเป็นมูรามาสะนะครับ ตอนนี้กันเวทผมมี4ชิ้นนะครับ ถ้ารวมรองเท้ากันซีซีเลยนะ แต่ถ้ารวมของเพียวๆก็3ชิ้นนะครับผม ประมาณนี้นะ ของ สู้ไหมสู้ไหม เดี๋ยวรอให้เขาอันตีก่อนนะครับผมจะสไลด์ดักเขานะ โอเคนี่ได้แน่นอน ดักแล้วดักแล้วตาย ตูม ตายสิตาย โอเค เมื่อกี้ผม อ่านนะครับว่ายังไงเขาก็ต้องไปทางฮิวนะครับผมก็เลย ฟิกไปหาเลยนะ ตีไม่เข้า <laughs> ก็ดูผมเอาของ4ชิ้นนะ เอ้ย2นี่ เอามาดิ ยิงสู้นะยิงสู้นะไม่ให้หนีนะ ไม่ให้หนีแล้วไม่ให้หนีแล้วโอเค มาดักพุ่มต่อเลยนะครับ เขาน่าจะออกมานะ เมื่อกี้ผมดักนานแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ผมน่าจะสู้ได้นะ มา โอ้ยเขาได้ฮิวก่อนชิบหายละ เขายังไม่เอคิวด้วยโดนปะเนี่ย โอ้โห ตาย เมื่อกี้เขาได้ฮิวก่อนนะครับกะพลาดไปนิดนึงนะ มา สู้ไหมซิล ตอนนี้อยู่ที่14นาทีนะครับผม ยิงไปลูกแก้วก่อนขาย มาได้หมัดนะ เฮ้ยฟิกยิงเลย โอเคขายหมัดก่อน ล็อกชิวมายิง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  ล็อกชิวก่อน กดโอเคสวย เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ ดีนะครับที่ผมขายก่อเกิดทันนะครับถ้าไม่ขายก่อเกิดนะ น่าจะแตกนะครับ ตอนนี้แบบตัดมาตอน15นาทีแล้วนะครับ เล่นหน้าป้อมเลยนะ เขาเรียกยิงคู่ยิงคู่ เฮ้ย โห เฮ้ยสู้ได้ปะเนี่ยโอ้ยโอ้ยถอยก่อนถอยก่อน โหแรงจัดเลยนะ โอ้โหสมุดเวท เจาะเวทมาเต็มนะครับ ถ้าผมขาย ชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปเนี่ย รับรองนะ แตกแน่นอนนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมจะขึ้นเป็นไก่อานะครับ ถึกจัดเลยนะ นี่ยิงสู้เลย มาสิมาสิยิงสู้เลย ยิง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  ตาย ตูม เฮ้ยไม่ตายเหรอ เนี่ยต้องตายละตายโอเคสวยนะครับ เกือบแตก คือผมขายรองเท้านะ เน้นแบบของ ก่อเกิดอะไรพวกนี้นะครับเซฟได้เนาะ ยิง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  คือ Zill คนนี้มือไวมากเลยนะเอาจริงๆอ่ะ เขาเสียก็เกิดแล้วนะครับ เฮ้ยเขาอยู่ในพุ่มอะผมไม่เห็นนะ สไลด์ไปหาเลยแข็งแล้ว มาสิมาสิ เคขายก่อน กดแก้ว เฮ้ยโอ้โหเขาไม่เล่นต่อนะ แม่เสียดายเสียดาย เมื่อกี้นึกว่าจะเล่นต่อนะครับถ้าเล่นต่อเนี่ยผมว่าผมไวนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มือไวจริงนะครับคนนี้ โคตรไวอ่ะเอาจริงอ่ะเขาสับของสับอะไรเนี่ยผมนึกว่าจะได้หลายช็อตแล้วนะ ของจริงครับคนนี้ของจริง เข้ามาในช่วง late เนี่ยเราจะเล่นง่ายกว่าเขานะครับ เพราะ Zill ก็เป็น ตัวต้นเกมนะครับคือในช่วง late เนี่ยในโหมด 55 นะครับมัน อยู่ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ Zill เนี่ย ช่วง late ก็ พวกฮีโร่ตัวอื่นนะของจะเต็มนะครับ Zill ก็จะไม่ค่อย ยังไงอะ ทำ damage ได้เยอะนะครับ เพราะก็ต้องออกของกันของอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ 20 นาทีแล้วนะครับผมก็จะย่นให้มา สั้นๆนะครับ มันจะได้ไม่เบื่อเนาะ โอ้โหแรงมากเลยนะ ฟ้า3เม็ดคีบรวมกันกระจุกหนึ่งแบบนัดเดียวรู้เรื่อง ตอนนี้ของผมพอสับแล้วนะครับเงิน 6,000 แล้วนะ สู้ได้เลยจังหวะเนี้ย มา Zill มา พร้อมสู้เต็มที่ รู้นะรู้นะ <laughs> ยิงสู้เลยมามา มาไล่ยิงไล่ยิง ตูม สู้ขาดใจ ยิงยิงโอเค ก็ นะครับคือต้นเกมเนี่ย Zill ได้เปรียบนะครับ ส่วน สรุปให้เลยนะครับ late game เราก็ชนะนะครับเพราะของเนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับว่าต้องออกอะไรมั่งห้ามออกอะไรมั่งนะครับ ออกของได้ปกติเลยนะครับผม โอเคก็ GG นะครับผม สนุกมากนะครับเกมนี้ ก็ยินดี ที่ทักมาร่วมคอนเทนต์ด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครติดเม็ดส้มนะครับหรือว่า อดีตแล้วมีโปรไฟล์เม็ดส้มเนี่ยสามารถทักเพจผมมาได้เลยนะครับ ก็จะ 1-1 สำหรับตัวที่ยังไม่เคย 1-1 ด้วยนะครับผมโอเค ก็ คลิปนี้ก็ จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ 1-1 กับ Zill เม็ดส้มนะครับ สกอร์ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครอยากติดตาม Zill คนนี้นะครับ ผมจะแปะ TikTok ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ไป ดูกันได้นะครับ ไปติดตามได้นะครับ ก็มีไฮไลท์ Zill อยู่นะครับ มีสอนเล่นด้วยนะ ก็สาระมากๆเลยนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมเลยนะครับ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ